ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Attack on Titan นะครับวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
เหมือนเดิม
เย้คุณชายฟิลนะครับวันนี้ก็ก่อนดูคลิปนี้นะขอกำลังใจจากน้องๆนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะครับเป้าหมายคลิปนี้คือ 5,000 ไลค์นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ผมว่าได้ถ้าน้องๆช่วยกัน
5,000
นะครับโอเควันนี้ไปลุยกันเลยนะครับเราได้ข่าวมาจากอะไรคุณฟิลเมื่อกี้เห็นคุณฟิลเล่าให้ฟังอยู่อะ
ข่าวได้ข่าวมาจากทีมสำรวจ
นะครับว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอะ
ข้างนอกมีไททันมากมายมหาศาลลุมล้อมอยู่
เขาบอกว่ามีไททันนะครับมากมายมหาศาลลุมล้อมกำแพงนี้อยู่นะครับคือเราต้องปกป้องเมืองไว้วันนี้นะครับภารกิจของเราเลยนั่นนะครับ ไททันวิปริตตัวหนึ่งดักหน้าเราอยู่นะครับคือวันนี้ภารกิจเราหลักๆเลยนะครับคือการออกไปสำรวจนะครับข้างนอกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เก็บไททันนะฮะแต่ตอนนี้มีมีดหรือเปล่าวะ
เออ มา
<laughs> นี่นะครับมีอยู่นะครับแล้วก็แก๊สเหลือเยอะเลย
มีกี่ใบ
นะครับมีประมาณ 10ครับใช่ครับครึ่งถังเหมือนกันนะครับภารกิจเราวันนี้คือง่ายๆเลยนะครับในการปกป้องเมืองนะฮะฟิลจัดการเลย1ตัวเร็วๆเรียบร้อยได้เนื้อมาโอเคเก็บไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแลกมีดได้เยอะนะครับ
แก๊สเหลือครึ่งถังละ สองชิ้น
เฮ้ยฟิลมันเยอะไปแล้ว
โห
โอ้เยอะมากครับ ใครมันจะอยู่รอดวะ
อืม
โอเคเก็บตัวเล็กก่อนนะครับ อีโนไอ้เนาะคนละตัวไปเด้อฮึบโป๊ะเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายอ่ะเฮ้ยโชว์คอมาโชว์คอมาเฮ้ยโชว์
เอาเลย
เดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจัดเองเขาบอกว่ามันถ้ายิ่งไกลมันยิ่งแรงนะครับผมก็ใช่นะครับความแรงเท่านั้นนะครับผมจัดไปฮึบโป๊ะอุ้ยแตกว่ะโอ้ยดูพี่ใหญ่พี่โอ้เรียบร้อยอุ้ย
ฮุกต้องฮุกต้องฮุก
โอเคกลับมาฟิลระวังฟิลดึงฮุกก่อนนะฟิลดึงฮุกกลับมาเดี๋ยวบัก
เนี่ยต้องยืนใต้ตีนมันอะ เกือบเกือบ
โอ้ยเกือบนะครับผมโอ้โหตอนนี้มีดผมเหลือประมาณ6อันนะฮะคุณฟิล เอาเดี๋ยวฟิลเอาตัวนึงก่อนเร็วๆโอ้โหมันเยอะมากครับวันนี้นะครับตามข่าวเลยนะครับมันจะเยอะไปไหนฮะเจ๊ฮะเจ๊โป๊ะไปดิไม่ตายอะฟิลทำไมไม่โดนนะโอ้โห
กำลัง อือหือ
เดี๋ยว
เยอะเยอะเยอะ
โอ้มันเยอะไปอะเดี๋ยวโอ้โหหนีแล้วตัวไม่อยู่มันเยอะขึ้นไปแล้ว
โอ้โห
อุ้ยถอยกลับมาลูกถอยกลับมาโอเคถอยกลับมาเอาตัวไหนก่อนนะ
อืม
โอ้โหเขาบอกว่ามันมืดอะ เอาไม่ไหวแล้วฟิลกลับบ้านถอยก่อนไม่ไหวอะ
ถอยเลยล่ะ
ไม่ไหว นะครับตอนนี้รู้สึกมีดขาดแคลนเว้ยเหลือแค่4เล่มเองอะ ฟิลมีให้ยืมป่ะโอ้โหตอนนี้ฟิลมีไททันมีเนื้อไททันเท่าไหร่วะ
มีอยู่มีอยู่
โอ้โหเด็กครับ
นี่มีเซียน
เดี๋ยวตื่นเช้ามาเราจะไปกันกำแพงกันต่อนะครับมาเยอะอะไรป่านนี้นะแล้วใครมันจะอยู่รอดวะมือแห่งนี้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ โอเคเฮ้ยมีดาบอ่ะฟิลเอ้าดาบมาไงวะมีดาบเพชร
มีเนื้อเกียน ฮะ
เฮ้ยงั้นเราเอาดาบเพชรไปตีดีไหมอะเอาปะ เอาเนื้อมาดิ
แฮไปเลยเลย
เนื้อมันเนื้อในกล่องนะเนื้อในกล่องนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาดาบเพชรไปไฟกับมันด้วยเอาเนื้อใส่กล่องมา มันใช้เท่าไหร่อ๋อ4 ชิ้นได้16อัน
อันนี้โยนโยน
โยนอีกอ่ะ โยนใส่กล่องเลยก็ได้มั้งโยนมา <laughs> นะครับ5 ชิ้นนะเดี๋ยวเราแลกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตื่นเช้าไปเราจะไปล่าไททันนะครับ เขาบอกว่ายิ่งแรงเว้ย damage มันยิ่งเยอะจริงปะวะนะครับก็ขอบคุณน้องๆมากนะที่คอมเมนต์กันมาอย่างเยอะแยะเลยแล้วก็ช่วยกันไลค์นะครับคลิปแรกก็ได้ถึง 10,000 ไลค์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะสอนลงทีหลังนะฮะ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณน้องๆไว้ทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันนะฮะก็เราจะได้เล่นในเร็วๆนี้นะครับกำลังทำตัวเกมอยู่นะฮะไม่ต้องมาขอในคลิปนี้ คลิปนี้ก็ขอ 5,000 แล้วกันนะครับจัดไปโอเคไปลุยมันเลยคุณเฟียวพร้อมยังเอาเด
<laughs> ไปไป
เอาเดวันเนี้ยไททันอ่ะเราไม่ต้องเสียมีดแล้วนะเอาเดี๋ยวเราใช้ดาบเพชรนะครับในการฆ่าไททันก่อนนะฮะคือดาบเพชรเนี่ยมันก็ตีได้รัวๆแหละเนาะนะครับว่าแม่งเป็นแค่อาวุธธรรมดาไม่ใช่เป็นอาวุธแบบเครื่องไอ้พวกของมอดไททันนะครับ
มันพังง่ายเกินนะวัดไททัน
เดี๋ยวเอ้ยมันเป็นฝูงขนาดนี้เลยเหรอวันนี้พี่ <laughs> ทำไมนายโหดจังวะฮะโหดจังเหรอฮะ ผิดตัว
เอ้ยเอ้ย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับสวัสดีครับพี่ใหญ่นะครับโป๊ะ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 จอจอจึงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บคลิกรัวๆเลยได้ไหมโป๊ะ โอ้โหฮุกยังไงให้มันโดนให้มันแม่นโอเคงั้นโป๊ะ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 ชึงยัง
อืม
อุ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยขอวางมือก่อนแล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวตีแรงมากเว้ยไททัน15 เมตรเนี่ย เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้4 เมตร4 เมตร4
เอาเอา
เมตรเอามือตีโอ้โห ตัวใหญ่มาอีกจิตใจทำด้วยอะไรกันอย่าพึ่งดิเฮ้ยไปแล้วโอ้โหโอ้โหโป๊ะชึงเดี๋ยว เอาดิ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 เดี๋ยว
อืมอืม เอา 4 เมตรก่อน4 เมตรก่อน
สีม่วงก่อนใช่สีม่วงก่อนฮุกแล้วโป๊ะ เดี๋ยวขอฮุก
ไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเอาหลังแล้วกันฮึบ โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยมันขี้ปะเนี่ย ทำไมเองแรงขนาดนี้วะฟิล โอเคเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ถอยก่อนตัวใหญ่ไม่ไหวตัวใหญ่ไม่ไหว
เท่าไหร่ เอาไป
<laughs> หนีมาได้ทั้ง2 ชิ้นแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปแลกอะ
ตัวใหญ่ต้องใช้มีดอันเนี้ย
มีเหรอ โอเค ตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนโอ้โหโอ้โหว่าไงนายเอ๋ย
ไม่โดน
อ๋อฮะมันจะคุกยังไงเนาะจอไปถึงปุ๊บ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 โอ้ เชาะเชาะฮึบฮึบอุ้ยไม่โดนนะอึบอึบอุ้ยมันเร็วมากครับผมนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียงโดนแต่ตีนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเกิดอาการมึนหัวเพราะว่าเราทำการล่าไททันอย่างรุนแรงนะครับเรียบร้อยตายตัวหนึ่งตายตัวเฟลเฟลเฟลโอ้
อืม เอาเอาเอา เอาแปลงร่างเหรอเอาหายไปไหน
แปลงร่าง แปลงร่างอยู่ดีๆก็แปลงร่างเฉยโอเคไททัน โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยตัวใหญ่แม่งโหดเวอร์เว้ยโอเคเอาตัวนี้ก่อนฮึบ โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 มันลุมอ่ะอย่าเพิ่งลุมดิเฮ้ย ไปแล้วโอ้ อย่าลุมทำไม โอ้ยพี่บิ๊กครับขอโทษวันนี้ขออภัยนะครับในความกากนะครับเรียบร้อยตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเก็บเองเก็บเองฮึบเรียบร้อยตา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 ยแล้วตายแล้วเฮ้ยตีทำไม
ใช่ไป
เออ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตี
อย่าปักหัวเอาออกมา <laughs> เก็บเดี๋ยวนี้ปัก
อ้าว
โอเคได้2ชิ้นเพื่อได้กี่ชิ้นละเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ด
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเฮ้ยเราคิดว่าเก็บตัวเล็กๆดีกว่าเว้ยมันน่าจะโอเคกว่านะครับตัวใหญ่มันเก็บยากมากนะ
ไล่เก็บตัวเล็ก
เออเก็บตัวเล็กดีกว่านะ เหรอเหรอเหรอ อึ๊บ แตกเอ้ยเจ๋งปะล่ะ
เปียง
ตัวเล็กถึงโอ้ยได้2ชิ้นด้วยนะโอเคเก็บมาก่อนฮุกโอ้ยฟิว โอ้ยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนโอเคตัวนี้ตัวนี้ตรงนี้นะครับฮึบโป๊ะไม่ตายไม่ตายด้วยเอาดิเฮ้ยพังว่ะ
โอเค 11แล้วเนี่ย
ฮึบฮึบ ฮึบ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  โอ้ยมันแรงมากมันแรงมากตีตายยากจริงนะฮะตีตรงคอเนี่ยเรียบร้อยตายยังวะ น่าจะตายนะครับ <laughs> ฟิลมีมีดไหม ฟิลมีมีดนะ
ไม่ไม่
มี4ชิ้นว่ะแต่แก๊สจะหมดอ่ะ
มีดอะไร
แก๊สใกล้หมดแล้วอ่ะเริ่มเหลืองแล้วอ่ะเอา
ใช่แก๊สเกมหมด
ใช้ฟิลใช้ดาบเพชรธรรมดาตีใช่ไหมตีใช่ไหมโอเคโอเค
ดาบเพชร
โอเคมาดิ
แต่ที่ตีได้นะ 4 เมตรอะตีได้
เอาดิเอาดิ ใช้4เมตรตีได้เรียบร้อยเฮ้ยเจ๋งว่ะ เออดาบเพชรมันโอเคเลยอ่ะตี4เมตรแป๊บเดียวก็ตายนะฮะเฮ้ยถ้าตีวิปริตมันโคตรโหดเหมือนกันแล้วก็จะไปหวังอะไรกับ15เมตรนะเว้ยมันโคตรโหดโชดโฉดเลยบอกเลยนะครับเอาดิ
เอาแปลงร่างเฉยเลยแล้วก็หายไป
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยใช่ไหมแปลงร่างเหมือนกันนะ แล้วทำไมไม่ drop แล้ววะเนื้อ drop หน่อยดิอู้เอามาวิปริตก็ได้นะโอ้โหวิปริตสุดยอดสุดยอดมากเลย6ชิ้น
ดับเยอะอยู่นะเนื้อ
นะครับ อ๋อวิปริตอะเฮ้ยถ้ามันแรงยิ่งแรงแรงเวอร์เว้ยดูดิถ้าตีตรงคอเนี่ยนะครับตีตรงคออย่างนี้นะฮะสุดยอด ตอนนี้เก็บได้รัวๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะครับ
โดน15 เมตรเตะ
อ่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าอ่ะอุ้ยเนื้อใคร drop เนี่ย เดี๋ยวผมต้องกะจังหวะดีๆนะครับอ้อมไปหลังมันแล้วก็ทำการซวกเรียบร้อยไม่โดนตรงคอท้ายทอยนะอุ้ยอย่าพึ่งดิพี่บิ๊กอย่าพึ่งพี่บิ๊กอย่าพึ่งยุ่งดิโอ้โหแล้วใครจิ้มคอทำไม
โอ้ย พลาดพลาด
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับชิงแล้วไม่ไหว โอ้ยเว้ยเว้ยเฮ้ย
อืมอืม
โอ้โหตัวใหญ่มันล้อมไหมวะ
โอ้โห15 เมตรเต็มเลย
15มีตั้ง5ตัวเย็ดเคนี่มันเดอะแก๊งนี่ว่ะอย่าเพิ่งเอา2ตัวนั้นก่อนฟิล2ตัวนั้นก่อน เดี๋ยวเก็บให้ดูนะเฟลนายจำไว้นะเว้ยโอ้โหไม่ได้ฮุกพี่ตัวใหญ่ดิเอาตัวเล็กก่อนเอ้ยมาวิปริตวิปริตวิปริตผิดเพศมาลุกมาวิปริตเปาะชึงเรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย8ชิ้น8ชิ้นว่ะฮุกใครวะโอเคฮุกเราเอง มาวันนี้ฮุกไม่บักเลยนะครับสุดยอดสุดยอด
อืม
อะไรวะ15 เมตรเองจะเยอะไปไหนเนี่ยใครมันจะอยู่รอดนะวันนี้ฮัลโหล2ตัวแล้วนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเปาะเปาะเปาะเรียบร้อย
อ๋อ กด control เวลาตกพื้นจะไม่เจ็บ
ใช่ขอ control เวลาตกพื้นนะซึ่งมีคนบอกมานะครับก็ขอบคุณมากสำหรับ ดีมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนะครับ <laughs> ตอนนี้แล้วแต่ ฮึบโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยตายปะ มันอะไรขนาดนี้วะเฮ้ยพี่บิ๊กอย่าเพิ่งมายุ่งดิ
มันสลิงมันเด้งเด้ง
นี่ไง โอ้โหได้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยขอเก็บโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีขนาดนี้อุ้ยฟิล ไม่ไหวละ เนื้อ9 ชิ้น9 ชิ้นได้มีดโอ้โห9 ชิ้นได้มีดแล้วครับ
14 ชิ้นแล้ว
14แล้วเหรอเยอะไปไหนนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ วิปริตอีกตัวหนึ่งนะครับคราวนี้มันต้องตายแน่นอนเว้ยบอกเลยว่าวิปริตตัวนี้เปาะไม่โดนอ่ะเฮ้ยต้องขอแล้วต้องขอเรียบร้อยโอ้โหตายปั๊บนี่เรียบร้อยเรียบร้อยจบไปนะครับไอ้บางตัวก็ไม่
อ่า
drop เนื้อไอ้มัน drop ทุกตัวนี่หว่าแต่เราไม่เห็นเองโอเค11 ชิ้นเว้ย เดี๋ยวต้องหาลองฮุกแกะเดี๋ยวฮัลโหลน้องแกะดูดิโป๊ะโป๊ะ <laughs> แกะบอกจะรอดได้ไงล่ะขนาดนี้นะโอเคได้ขนแกะมาด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ท่าน15 เมตรอ่ะมันจะไหวได้ไงวะ
15 เมตรแต่ยาก
โอ้โหมันยากว่ะลองไหมถ้าเราคู่แข่งอันนี้ด้วยกันอ่ะมันน่าจะได้เว้ยลองลาดสักตัวดิ15 โมง15 เมตรเนี่ยฮะกลัวที่ไหนฮะ ไม่กลัวนะบอกเลยนะ15 โมง15 เมตรเนี่ยโป๊ะตียากมากอุ้ยไอ้ฟิวนี่ไง
ฮะ
ได้แล้วนี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่15 เมตรนี่เรียบร้อย 12ชิ้น
ได้ประมาณสองตัวแล้ว
12 ชิ้น12 เมตรเหรอ15 เมตรเหรอฮะ15 เมตรเหรอเฮ้ยปุ๊บมันต้องกะจังหวะดีๆในการคลิกเมาส์นะครับ เรียบร้อยไม่โดนอ่ะโอ้โห ฮึบฮึบ ฮึบไม่โดนเลยจะอะไรขนาดนี้นะพี่15 เมตรฮะพี่กินอะไรมาเนี่ยฮะหนังพี่เหนียวจังเลยฮะ
ยากยากโคตรยากเลย
โอ้โหโคตรยากครับดูดิครับต้องใช้ไม่ธรรมดาปลาใส่ไหมลองปลาดิปลาไม่ได้
ตรงนู้นยังเหลือเต็มเลย
ไหนวะ เดี๋ยวค่อยไปกลับบ้านไปแลกมีดก่อนฟิลเดี๋ยวเพิ่งขอแลกมีดก่อนตรงนู้นเหลือเต็มเลยเหรอ โอ้แต่15 เมตรมันเยอะนะครับเดี๋ยวขอกลับบ้านไปแลกมีดก่อนนะโอเค กด control อ๋อกด control มันจะเด้งเนาะมันจะเด้งอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่ง15 เมตรเองอะจะอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับผมขอกลับบ้านนะครับไปแลกมีดก่อนนะฮะ อะไรใครแม่งชอบมาจริงๆนะชอบจริงนะแล้วเล่นๆอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวโจทย์สักทีไหมเราได้เจ็บปะไม่ได้นี่หว่าโอ้โห12
อ่าฮะ
12ผมบอกเลยว่าตอนนี้เราร่ำรวยเลยครับ48นะครับ48แลกใบมีดมา
48
แลกใบมีดมาแลกแก๊สนะอู้แก๊สเยอะมากนะครับเอ้ยแก๊ส ไม่จำเป็นหรอกมั้งเนี่ยตอนเนี้ย เหลือเยอะว่ะแลกแก๊สมาสักเอาดิ ฟิวแลกไอ้นี่ปะล่ะใบมีดมาให้เดี๋ยวแลกแก๊สเองเอาไหมเอาแลกแก๊สมาแลกแก๊สมาแล้วแลกแก๊สมาแล้วมาแบ่งด้วยอะ
อะไรครับ มีเนื้ออีกสองอันไหม
มีเนื้อเหรอเอาไปให้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งพอละไอ้เนื้ออ๋อเนื้อ <laughs> ไททันใช่ไหมเหลืออันเดียวเว้ย
ใช่ใช่
เหลืออันเดียวว่ะไม่ไหวจริง โอเคครับตอนนี้โอ้โหเราแบบว่ามีใบมีดเยอะมากนะฮะแล้วก็มีแก๊สอยู่เยอะนะครับคราวนี้บอกเลยว่าเราสบายสบายบือเว้ยบอกเลยนะฮะฟิลจะเอาเราจะพร้อมแล้วยังกับการไฟชุดต่อไปรับต่อไปเราทู <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
เนี่ยนะเขาใส่มีดอ่ะ
มานะครับ คือว่าเมื่อกี้คุณฟิวเห็นอะไรปะเมื่อกี้ผมเห็นไททันเป็นฝูงเลยตรงนู้นเว้ยตรงต้นไม้เนี่ย
ใช่
มันรวมอะไรกันอยู่ตรงมันรวมอะไรกันอยู่ตรงนั้นวะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เยอะมาก
นะครับเดี๋ยว คือ เราเก็บไอ้พวก15เมตรไม่ได้ใช่ไหมคือมันเก็บยากมากเว้ยดังนั้นเดี๋ยวจะลองไปเก็บไอ้พวกไททันวิปริตนะครับแล้วก็ไททัน4เมตรนะครับฟิลแม่งชอบจริงๆนะข้างบนเนี่ย โอ้ยดืดไปแล้ววุดโอ้โหไม่น่าเลย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เหรองั้นก็ไม่ต้องตามเรามานะโอ้โหตรงนู้นเนี่ยมีเยอะฮะอุ้ยมีเยอะเหมือนกันเว้ยโอเคเดี๋ยวเราเก็บให้หมดเลยนะครับเราจะใช้มีดเก็บแล้วเว้ยดาบเพชรเนี่ยโอ้มันไม่มันไงมันไม่มันไงมันต้องแบบช็อตเดียวตายเว้ยเฮ้ยแต่ดาบเพชรมันก็ดีอยู่นะโอเคมาแซมาสิวิปริตตัวแรกก็เป็นของเราโป๊ะชึงไม่ตายเรียบร้อยนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โหคุณโดนเนื้อไปต่อหน้าต่อตาจิตใจทำด้วยอะไรฮะ
เดี๋ยวแลกไปมีดให้
จิตใจทำด้วยอะไรโอ้ผมแต่โอ้โหโอ้โหอย่าพึ่งสิฮะอย่าพึ่งดิอ้าวอย่าพึ่งดิฮะ15 เมตรยุ่งจริงๆนี่ โอเคโอเค
เอ้ยเอ้ย
ฮึบฮึบอุ้ยปุ๊บเรียบร้อยแตกแตกแตกอ่ะนี่ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเอาขึ้นมาขึ้นมามาครับ4 เมตรนะครับ4 เมตรนะฮะ4 เมตร4 เมตรเฮ้ยฟิวเห็นตัวอะไรฟิว ฟิวเห็นไหมเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยฟิวเห็นตัวอะไรปะ
เห็นแดงๆอยู่อะ
เฮ้ยแดงๆอะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปค่อยไปเก็บโอ้เก็บตรงนี้ก่อนเก็บพวกนี้ก่อนเก็บพวกนี้ก่อนเฮ้ยอะไรวะยัดขี้
อือหือ
เฮ้ย หุย เฮ้ยอย่าบอกว่าใช่ปะเนี่ยเดี๋ยว
ได้เลย
เฮ้ยอันนี้มายัดขี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยฟิลไม่ไหวว่ะไม่ไหวอย่าเพิ่งยุ่งกับมันบอกมันโหดมากนะครับเพราะงั้นผมขอเก็บตัวเล็กๆก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเจอ ตายทีละตัวนะครับโอ้อันนี้ลูกรักโอ้โหขอลองสักทีได้ไหม นะเราขอลองสักทีได้ไหมนะปอปอโอ้ปอปอไปโดนโอ้โห
<laughs> อ้าว ไม่โดนเหรอ
โอ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยฟิว
โดนโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมือโอ้โห
เอาเอาเอา
จะได้ฟิวฟิวฟิวโอ้วิ่งแล้วโอ้ยเฮ้ยฟิวฟิวกลับแล้วไม่ไหว
เอา เดี๋ยวกลับเลย
ฟิว ไม่ไหวแล้วตูไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ยเมื่อกี้อะไรวะแค่กระตุ้นนิดเดียวโอ้โห
วิ่งโคตรเร็วเลย
มันจะอะไรขนาดนี้ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะฮะเมื่อกี้อะไรของแม่งวะอันโอ้ยอย่าเพิ่งพี่บิ๊กขอเอาตีตัวตีให้ตายเลยไปตีให้ตายนะครับเรียบร้อยนะครับก็เรียบร้อยโดนพี่บิ๊กล่อนะฮะ จบ เฮ้ยเมื่อกี้ฟิวเห็นเหมือนกันไหม
เห็น
มันไล่ตบเลยเว้ยโอ้โหมันวิ่งไวโคตรๆอ่ะแอนนี่ครับไททันแอนนี่นะฮะเฮ้ยยึดขี้โอ้ได้มา5ชิ้นนะครับโอเคขอแลกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องแอนนี่ต่อนะ
ได้แปด
เดี๋ยวตบนะบอกเลยเดี๋ยวตบนะบอกเลยคราวหน้านะฮะ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปลองประลองมันอีกสักรอบนะครับโอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนนะคืนเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าเว้ย
อันนี้นี่มีใบมีดให้
ตื่นมาตบเลยโอเคเอาใบมีดมาดิ มีเยอะแล้ว39อันโอเคเอามาก่อนได้มาโอเค มาครับเดี๋ยวตอนเช้าไปดูอีกรอบนึงนะครับว่าจะเอายังไงกับมัน นะครับ <laughs> โอ้โหฟิวเห็นไหมนะ ยัดแค่มันแบบโหวิ่งไวมากเว้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอด นะครับเดี๋ยวขอตื่นก่อนตื่นช้าจังว่าใครไม่นอนนะ
ถอนแล้ว
มา เช้านี้บอกเลยว่าแอนหนงแอนนี่ขี้ขวาค้างอะไรขี้ขวาค้างคือ
ทำไมเห็นคลิกขวาค้างอยู่ อ้าวหายละหายละ
หายแล้วมันบั๊กเว้ย
เมื่อกี้เห็นถือดาบเพชรอยู่เนี่ย
บ้าไปแล้วนะบ้าไปแล้วโอเคใครถึงก่อนชนะ
น่าจะบัก
ใครถึงก่อนชนะบอกเลยไปแล้ว ถึงช้าจังเลยมาถึงแล้วถึงแล้ว ฮึบ ฮึบ ขี้ขวาเหรอโอเค อ๋อ มันจะโดน damage น้อยลงเว้ยโอเคเข้าใจแล้วนะครับแต่ลงไปข้างล่างจะลงยังไงเอ่ย โอเคทางนี้ดีกว่าฮึบ อู้โอ้โหมาถึงแล้วเข้ามาถึง <laughs> ไหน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 แอนหนงแอนนี่เนี่ยฮะกลัวเหรอ
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยฟิลเอาตัวเล็กก่อนเมื่อกี้เจอ4 เมตร4 เมตรก่อน4 เมตรก่อนเราไม่สนนะแอนหนงแอนนี่อะไรเนี่ยเรารู้อยู่ว่าเราสู้ไม่ไหวนะโอเคโอเคเรียบร้อยตายตายครับ โหพี่จะอะไรกับผมอุ้ย
เก็บเนื้อก่อน ไม่โดดหลบด้วย
พี่อะไรจะ <laughs> เป็น
เอาเฮียนโดนหมุน
เอาหมุนนี่สปินมีลายเราเป็นหมีฮะเป็นหมีฮะไททันนี่นั่นเนี่ยเราอุ้ย
เอา
อ้าวทำไมอยู่ดีได้ไหม <laughs> โอ้โหแอนหนุ่งแอนนี่อะไรอะแอนนี่กากากอะฮะเจอได้นะแอนนี่เนี่ยเจอได้อะเจอได้ขอลองก่อนขอลองอะ พ่อบอกว่าพ่อจะไปลืมโป๊ะไปดิ โป๊ะโป๊ะอุ้ย โป๊ะโป๊ะงงงแอนนี่งงดิงงแอนนี่งงดิเฮ้ยงง
นี่ดูปลาดาบใส่
โอ้จ้า อู้ลองตัดคอโอ้โหน้องปลาดับฮึบโป๊ะ เน้นไปดิเฮ้ยฟิลไม่ไหว เดี๋ยวรอนะครับโอเคผมมาเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
อ้าว
ถ้าใครชอบนะครับอยากให้พี่สู้กับแอนนี่ใน part หน้านะคอมเมนต์แล้วก็ไลค์มาเลยนะครับขอสัก 10,000 ไลค์นะครับถ้าถึงสัก 5,000 ก็ยังดีนะถึงสัก 5,000 พี่จะสู้กับมันเลยเว้ยแอนนี่เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรีบลงเลยนะครับเดี๋ยวแอนโอ้ ยคุณล้อเล่นตูล้อเล่นอย่าแอนนี่อย่าเพิ่งขอละครับโอเคไปละ
โอ้ อ๋อ วิ่งวิ่ง ไปแล้ว
ว้าไป โอเควันนี้เดี๋ยวจากลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครอยากให้สู้แอนนี่พันนะไลค์มาเลยนะครับโอเคจากลาไปก่อนผมฟิลไปเขาหน่อย
บ๊ายบายบินได้ด้วย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะ กด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับ แล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับ เสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะ กดเลยครับ แค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอ จากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอม กดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับ หรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ